คนไข้รายนี้ครับมีอาการปวดหลังแล้วก็ร้าวลงขา
เป็นกระดูกทับเส้นขาเนี่ยมันจะชาไม่มีแรงตามมาด้วยปวดหลังก็ทนทนเอาหลังทนไม่ไหวไปรักษา
ซึ่งตรงจุดนี้ครับทำให้คนไข้เดินแล้วตัวเซมีลักษณะของการเดินกระเพกแล้วก็รบกวนการใช้ชีวิตอย่างมากนะครับคนไข้ได้รับการรักษาโดยที่เจอแพทย์ท่านอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วมีการทำกายภาพมาแล้วส่วนหนึ่ง
พอฉีดยาไปแล้วมันก็โอเคทุเลาลงแต่มันเดินได้ไม่ไกลเดินได้ประมาณห้าที
จาก เอ็ม อาร์ ไอ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีช่องหมอนรองกระดูกเนี่ยที่เล็กลงไปเยอะรูปภาพตัดขวางนะครับเห็นได้เลยว่าช่องตรงนี้มันตีบแคบลงไปเยอะมากเกินกว่าครึ่งหนึ่งซึ่งตำแหน่งนี้ครับทำให้การส่งกระแสไฟฟ้าลงไปเลี้ยงรากประสาทของขาเนี่ยมันแย่ลงครับคนไข้เลยมีอาการปวดหลังแล้วก็ร้าวลงไปที่ขาขวาค่อนข้างมากในส่วนของหมอนรองกระดูกที่มีปัญหาปลิ้นด้วยเนี่ยจะเป็นหมอนรองกระดูกข้อ แอล สี่ ห้า ในการผ่าตัดพบว่ามีหมอนรองกระดูกปลิ้นอยู่จริงนะครับทำการหนีบตัดหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นอยู่ออกเพื่อเปิดช่องไขสันหลังให้มันโล่งนะครับเส้นประสาทจะได้ส่งกระแสไฟฟ้าลงมาเลี้ยงขาได้สบายขึ้นนะครับของเราเนี่ยได้ทำการผ่าตัดแบบแผลเล็กเป็นการส่องกล้องขนาดแผลเนี่ยเล็กมากๆแค่ประมาณขนาดปลายนิ้วก้อยหรือประมาณปลายปากกาเองครับไม่ค่อยปวดหนักขาเหมือนเก่าแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ อ่ะหมุนกลับไปทางนู้นดูเดินตัวตรงขึ้นเยอะแล้วนะลองกลับมานะครับไม่หนักขาแล้วเนาะสบายรู้สึกขาโล่งขึ้นเลยนะโดยเฉพาะขาขวาเนาะอย่าปล่อยให้ปวดหลังเรื้อรังร้าวลงขาเป็นมานานเลยครับถ้ามีอาการเยอะครับแนะนำว่าเข้ามาตรวจพบกับหมอเฉพาะทางก่อนเพื่อได้รับการรักษาที่รวดเร็วทำให้เราได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่านะครับ